มุกดาหาร ลูกชายคลั่งยามีปากเสียงกับพ่อแม่จากฤทธิ์ยานรกจุดไฟเผาบ้านขณะที่พ่อนอนป่วยติดเตียง ชาวบ้านเอือมระอาชายขี้ยาแต่ละวันเสพยาแล้วอาละวาดมีปากเสียงทะเลาะกับพ่อแม่เป็นประจำแต่ครั้งนี้เสพแล้วคลั่งจุดไฟเผาบ้านทั้งที่แม่กำลังดูแลพ่อที่นอนป่วยติดเตียงภายในบ้านโชคดีหน่วยกู้ชีพมาทันเหตุการณ์เข้าไปช่วยเหลือนำสองผัวเมียออกมาได้ปลอดภัยหวิดถูกย่างสด เมื่อเวลา 19 นาฬิกา ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากพลเมืองดีว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่ 5/2 ซอยพัฒนาการอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารข้างการประปามุกดาหารจึงร่วมกับหน่วยดับเพลิงเทศบาลเมืองมุกดาหารพร้อมหน่วยกู้ชีพรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเป็นบ้านปูน2ชั้นเป็นห้องแถวอยู่ติดกันมีจำนวน10กว่าห้องโดยบ้านหลังที่เกิดเพลิงกำลังลุกไหม้อยู่ตรงกลางแถวชาวบ้านบอกว่ามีสองผัวเมียที่เป็นเจ้าของบ้านยังอยู่ภายในบ้านโดยผู้เป็นสามีเป็นผู้ป่วยติดเตียงเจ้าหน้าที่กู้ชีพจึงเข้าไปทำการช่วยเหลือทั้งสองออกมาได้อย่างปลอดภัยแต่สามีป่วยติดเตียงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากเปลวเพลิงถูกนำส่งรักษาอยู่โรงพยาบาลมุกดาหารโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกัน ทางเทศบาลเมืองมุกดาหารสามารถระงับเหตุไว้ได้ภายใน30นาทีค่ะ ส่วนสาเหตุก่อนเกิดเพลิงไหม้ชาวบ้านได้ยินเสียงลูกชายคือนายจามรบุตรแก้ว อายุประมาณ38ปีอาละวาดมีปากเสียงทะเลาะกับพ่อแม่ก่อนที่จะเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดบ้าคลั่งจุดไฟเผาบ้านตัวเองหวิดวอดทั้งหลังโดยหลังจากลูกชายลงมือเผาบ้านแล้วเดินหลบหนีไปบริเวณสี่แยกไฟแดงแล้วชาวบ้านแจ้งตำรวจว่าคนที่เผาบ้านเป็นลูกชายเจ้าของบ้านสวมเสื้อสีแดงสวมกางเกงยีนหลบหนีไปแล้วได้สอบถามข้อมูลในเบื้องต้นจากชาวบ้านว่าลูกชายเจ้าของบ้านเป็นคนขี้ยาเป็นคนเผาบ้านของตัวเองซึ่งนายจามรบุตรแก้ว หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปแล้วไม่นานก็เดินย้อนกลับมาที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ารวบตัวทันทีนำส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารในเบื้องต้น จะตรวจหาสารเสพติดในร่างกายก่อนสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป news24 กฤษณพงษ์แก้วเทศเดวิดโชคชัยภาพข่าวสุกัญวลีสุวรรณรายงาน